สวัสดีตอนเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาดูต้นทุเรียนต้นนี้กันหน่อยนะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์นกกระจิบนะ เนี่ยนะครับ ตอนนั้นในช่วงโควิดเนี่ยพอดีมีเพื่อนที่สมัยเรียนประถมเนี่ยเขา ขายทุเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยนะผมก็เลยสั่งเข้ามาทานนิดนึง ลูกนั้นรู้สึกจะมีอยู่ประมาณสัก ไม่กี่เม็ดนะฮะแล้วก็มีเม็ดโตๆอยู่ประมาณสัก4เม็ดนะในตอนนั้นนะผมก็เลย หลังจากกินเสร็จเนี่ยผมก็เลยรู้สึกเสียดายถ้าจะทิ้งเม็ดเข้าไปก็เลย ลองเอาไปเพาะให้เม็ดเขางอกขึ้นมานะครับ สุดท้ายก็ได้มา4ต้นนะ ก็เลยเอามาลงดินไว้นะครับนี่ก็ผ่านมาน่าจะสัก2 ปีได้มั้งนะถ้าจำเวลาไม่ผิดนะครับ เนี่ยนะ ก็เลยเอามาปลูกเป็นต้นคู่ไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็จะเล็กกว่าเขาหน่อยแล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่โตกว่านะ เหมือนมีคนเคยบอกว่าปลูกทุเรียนเป็นคู่ไว้ก็ดีนะครับเขาจะได้เหมือน ช่วยพยุงกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ เลยทดลองนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เขาก็เริ่ม สูงขึ้นนะครับ2 เมตรกว่าแล้วนะ วันก่อนตอนน้องเขามาตัดหญ้านะผ่านมาเห็นเขาพอดีก็เลย วันนี้เช้ามีแดดนิดนึงนะครับเลยมาถ่ายไว้สักหน่อยนะ เนี่ยนะครับสูงท่วมหัวไปแล้วนะตอนนี้นะครับนี่คือปลายยอดนะ น่าจะอยู่สัก2 เมตรครึ่งนะผมคิดว่านะประมาณนั้นนะครับ ก็คงอีกหลายปีนะเพราะเป็นการปลูกด้วยเมล็ดนะครับ มีโอกาสกลายพันธุ์ด้วยนะไม่ได้เสียบยอดไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ อยากได้ต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้ธรรมชาติดูแลได้นะครับก็เลย เลือกที่จะปลูกทิ้งๆขว้างๆแบบนี้ไว้นะครับ นี่นะกิ่งก็เริ่ม ออกมาใบเขาก็เขียวสวยดีนะครับเห็นไหม เพราะว่าบ้านเราไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลยนะ ดินต่างๆก็จะมีจุลินทรีย์ที่คอย สร้างสารอาหารให้กับรากของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปลูกใกล้ๆกับต้นเพกา ต้นใหญ่ต้นนี้ด้วยนะที่ ให้ตรึงไนโตรเจนลงดินได้นะก็ห่างกันสักเมตรหนึ่งนะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาโตขึ้นเมื่อไหร่ อาจจะต้องเอาเพกาออกแล้วก็เปิดแสงให้เขานิดนึงนะครับ ตอนนี้เขายังแบบค่อนข้างจะไม่ได้โตเท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่า ปล่อยไปก่อนนะครับให้เขาต่อสู้เองไปก่อนสักพักหนึ่ง นี่ก็แข็งแรงสู้ได้นะครับเห็นไหมครับเพกาอยู่บนยอดนู้นนะอันนี้คือทุเรียนเพกายังท่วมเขาอยู่แล้วก็บังแสงเขาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอเขาแข็งแรงมากเราเอาแสงออกให้เขาสู้แสงแบบจัดๆได้ก็ น่าจะเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีกกี่ปี แล้วก็จะออกลูกหรือเปล่านะแต่อย่างน้อยก็ได้ต้นไม้ได้อากาศบริสุทธิ์อยู่แล้วนะระหว่างทางนะครับ เนี่ยนะก็เป็นพันธุ์นกกระจิบนะ น่าจะตกเม็ด100 บาทได้มั้งตอนนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยนะครับใบก็ยาวเนาะเขียวเข้ม สวยดีเหมือนกันนะครับ ดูกิ่งเขาค่อนข้างแข็งแรงนะเนี่ยนะครับ ถ้าโตไปก็น่าจะแบบกลายเป็นกิ่งที่มีลูกเกาะได้ ค่อนข้างดีนะเนี่ย บางคนเขาก็แนะนำให้ตัดยอดให้มันเตี้ยอะไรเงี้ยนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำนะ อยากจะปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ลืมไว้นะ อีกไม่กี่ปี ถ้ามีโอกาสออกลูกให้เราทานได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เราเน้นปลูกหลายอย่าง ผสมผสานกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกต้นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงดูแลตัวเองได้นะ ให้เขาแบบ ต่อสู้ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องดูแลทุกต้นที่เราปลูกเนี่ย แทบจะไม่มีเวลาแน่ๆเลยนะครับ เลือกแบบนี้ดีกว่านะ ไม่เร่งไม่รีบนะครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้นะครับ เพราะว่า เราสร้างสิ่งแวดล้อมดีๆให้เขาอยู่แล้วนะ ไม่มีอะไรไปรบกวนการเติบโตของเขานะครับ แมลงเขาก็อยู่ในสมดุลที่กินกันเอง จัดการกันเองอยู่แล้วนะ ระบบนิเวศก็สมบูรณ์นะครับ เนี่ยนะ ลองใช้วิธีปลูกแบบธรรมชาติคัดสรรแบบนี้บ้างก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเม็ดที่เราเลือกมาแล้วเขางอกได้เนี่ย แสดงว่าเขาก็มีพลังชีวิตที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้อยู่แล้วในเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นก็ลองเอามาลงดินดูก็ เนี่ยนะครับ โตแล้วเห็นไหม ผ่านมาก็ไม่นานนะ สูง2 เมตรกว่าละ นะครับ ชอบต้นไม้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ไม่สร้างภาระให้เราด้วยนะ ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขกับการอยู่กับต้นไม้ด้วยนะครับ ถ้าต้องแบบใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลงฆ่าสัตว์ไปใน กับความต้องการในการผลิตอาหารเนี่ย ผมว่ามันก็ เหมือนเป็นบาปไกลๆเหมือนกันนะ เพราะว่าเราต้องไปฆ่าสิ่งหนึ่งเพื่อ ได้อาหารมาอะไรเงี้ยนะ ถ่ายไว้สักนิดนึงนะครับ อีกสัก10 ปีเนี่ย ผมว่าน่าจะได้กินแน่ๆนะ ถ้ายังอยู่ถึงนะ โอเค แต่ถ้าเราอยู่ไม่ถึงก็ คนรุ่นต่อไปก็น่าจะมีโอกาส ได้เห็นพันธุ์นี้อยู่นะครับ โอเค วันนี้สั้นๆกับ ทุเรียนพันธุ์นกกระจิบนะครับ ที่บ้านสลุงติ่งพัทลุงนะครับเพื่อนๆที่เพาะด้วยเมล็ด แล้วก็เติบโตได้ดีแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ